ทำไมคนเราถึงชอบคิดลบ ในแง่หนึ่งนะครับ การคิดลบเนี่ยมันเปรียบเสมือนการที่ใจของเราเนี่ยพยายามทำความเข้าใจ คาดเดา คาดการณ์และทำนายเหตุการณ์ในอนาคต ซึ่งยังไม่เกิดขึ้น โดยโฟกัสกับเพียงแค่สิ่งแย่ๆ หรือความเป็นไปได้แย่ๆ หรือเคสความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดที่เรียกว่า worst case scenario เพราะอะไร เพราะใจอาจจะบอกตัวเองว่า ก็หากทำนายมันได้ เดามันได้ expect มันได้ เราก็จะอะไร เตรียมรับมือมันเป็นไง เราก็จะจัดการมาได้ ควบคุมมันได้ หรือหลีกเลี่ยงมาได้ เห็นไหมฮะ โดยหลักการฟังดูดีนะ โดยเฉพาะหากเราทำงานที่มีปัจจัยความเสี่ยง หรืองานที่อย่างเช่นเกี่ยวกับการกู้ภัย หรือแม้กระทั่งงานบริหาร ซึ่งเราต้องดูภาพใหญ่ภาพรวม และทำการตัดสินใจในประเด็นสำคัญสำคัญ แต่เคยสังเกตไหมครับว่ามันไม่เคยทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ หรือในขณะเดียวกันทำให้เราเกิดความวิตกกังวลใจมากกว่าเดิมด้วยซ้ำคือเคสเหล่านี้มันโชว์ว่าเราอาจจะโฟกัสในผิดที่ เราโฟกัสกับสิ่งภายนอก ซึ่งจริงๆแล้วในแง่หนึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ 100%หรอกครับ สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริงในชีวิตก็คือตัวเราเองและจิตใจเราเองต่างหาก ดังนั้นการคิดลบในตัวอย่างเหล่านี้เนี่ย ก็คือว่ามันอาจจะโชว์ว่าเราเพียงแค่กลัวว่าเราจะยอมรับเหตุการณ์ไม่ได้ หากเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นจริง หรือหากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณอาจจะแอบ ปิ๊งคนคนหนึ่ง เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือใครก็ได้ รู้จักมาสักพักแล้วอยากทำความรู้จัก อยากรู้จักเขามาก แต่ในขณะเดียวกันก็ คิดลบ อย่างเช่น บอกตัวเองว่าอย่าเลยเขาคงมีแฟนแล้ว เขาคงไม่สนใจคนอย่างเราหรอก เพราะว่าเราคงหน้าตาดีไม่พอ หล่อไม่พอ สวยไม่พอ เราคงอายุมากเกินไป หรือสารพัดอย่าง เห็นไหมฮะ ในแง่หนึ่งการคิดลบและโฟกัสกับความเป็นไปได้แย่ มันเป็นเพราะว่าใจเรากลัวโดนปฏิเสธ เพราะหากเราสรุปแล้วว่าเขาไม่มีแฟนแปลว่าอะไร แปลว่าเราก็สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์การโดนปฏิเสธ และความเสียใจที่ตามมาได้นะครับ ดังนั้นในทางคล้ายกัน เราต้องกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะปฏิเสธคุณหรือไม่ เขาจะมีแฟนแล้วหรือยังจนกว่าคุณจะไปคุยและทำความรู้จักถูกต้องไหมครับ ดังนั้นจงมาโฟกัสที่ถูกจุด หัดเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก และวิธีคิดของตนเองให้เป็น เพราะหากเราพยายามควบคุมปัจจัยภายนอกโดยอย่างเดียว ถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่าชีวิตจะเหนื่อยนะครับ เพราะในความเป็นจริง เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ เราควบคุมได้เพียงแค่ตัวเราเอง ดังนั้นกลับมา ฝึกใจฝึกตนกันต่อ ทำความเข้าใจว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ มันไม่มีอำนาจเหนือตัวเราที่จะมาควบคุมกดขี่หรือบังคับทำให้เราตายถูกต้องไหมครับ เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ เราไม่จำเป็นที่ต้องหลงเชื่อตามมัน แล้วหากเราหัดดูมันเฉยๆตามที่มันเป็น เราอาจจะพิจารณาเห็นถึงวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังของทัศนคติลบเหล่านั้น และอารมณ์ลบเหล่านั้น ซึ่งอาจจะสะท้อนอะไรในใจเราหรือเปล่า สะท้อนความกลัว สะท้อนความ ปมในใจต่างๆ หรือเปล่า ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงประเด็นนี้เพื่อชีวิตเราที่ดีกว่าได้เสมอนะครับ ฝากเป็นข้อคิดด้วยในคลิปวันนี้ ขอบคุณครับ